เราอยากร้องเพลงเร็วกว่าก๊อฟนะ
จริงป่ะ
เราไม่ได้อยากร้องเพลงช้าเลย
หัวใจมันเลิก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 
เอาเพลงช้าดีกว่า <laughs> เปลี่ยนใจละ โอเค วันนี้ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะว่าเราสองคนต้องมาเป็นดูโอกัน
ใช่ไม่รู้เขาจับอีท่าไหนไม่รู้เนาะ
ถูกแล้วค่ะ เพราะว่าคู่ของเราไม่อยากมาเจอเรากันค่ะ
ใช่ครับมดไปไหนครับมด ฮะ
นั่นแหละเขาไม่ว่างเขาไม่ว่าง
โอเค
แล้วไหมล่ะ
ไม่ติดงาน
เอาดูดีนะ
จริงๆเขาติดงานต่างประเทศจริง
ดูต่างจากของฉันเลย เอ๊ะทำไมมวยไม่มา อ๋อ ติด อ่ะแล้วไหมอ่ะ อ๋อ มีงาน
ๆติดงาน
ดูดีเลย เป็นคนที่รักน้องมาก เยี่ยม อ่ะโอเค
ไม่แต่ว่าเดี๋ยวก่อน การที่เราได้มายืนตรงนี้คู่กันบนเวทีมันยากมากนะเพราะปกติเราจะถ่ายกล้องถ่ายคลิปกันแต่ว่าวันนี้เราได้มายืนร้องเพลงด้วยกันซึ่งไม่เคยคิดไม่เคยฝันมาก่อนเลยว่าแต่ก่อนแบบดูโฟร์มดอยู่ในทีวีอย่างเงี้ยแล้วแบบวันนี้จะได้มาร้องเพลงด้วยกัน
ใช่ แฟนคลับเราแล้ววะแหม
ไม่ต้องเลย
ใช่ไหม
นั่นแหละแต่ว่าเรามาสนิทกันตั้งแต่ตอนไหนนะ คนดูเขายังไม่รู้
นานแล้วจริงๆเราสนิทกันมาตั้งแต่ เป็นสิบกว่าปีแล้วจริงๆหลายคนอาจจะได้ดู
อ่า
spoil ในโซเชียลไปบ้างแล้วไหนขอเสียงคนที่ได้ดูไปได้ไหมคะ
ใช่ที่ไว
อ๋อบางคนยังไม่รู้เรื่อง
แกสร้างไวรัลให้เราเมื่อวานน่ะ
เรื่องจริงทั้งนั้นค่ะ
เรื่องจริงอะไรล่ะ
ก๊อฟมันไม่เคยยอมรับความจริงเลยค่ะ
ไม่แต่จริงๆเมื่อวานหลังจากที่พูดไปใช่ป่ะรอบเมื่อวานน่ะแล้วเรากลับไปนั่งคิดด้วยว่าเฮ้ยมันใช่เหรอวะนึกย้อนกลับไปเสร็จอ่ะ นี่ไม่ใช่ ใครบอก ไม่เรานึกกลับไปก็คือว่าจริงๆอ่ะคุณนั่นแหละเป็นคนส่งของผ่านแฟนคลับมาให้เราเซ็นกลับไป แล้วส่งไปให้คุณจำได้ไหมจำได้ไหมเรื่องนี้ ไม่ต้องมาทำตาโตเลย
ก๊อฟเรื่องจะเปลี่ยนแบบนี้ไม่ได้นะคะ
คุณเป็นคนสะกิดเราก่อนนะอันเนี้ย
ฉันเป็น FC ก๊อฟไหมฉันก็บอกว่าขอลายเซ็นก๊อฟไหมหน่อย แต่มันแถมเบอร์โทรมาด้วยหมายความว่าไงล่ะ แหม ไม่อยากจะพูดนะ ให้พูดอีกแล้วนะ
ไม่ได้ใส่เลยโอ้โหเนี่ยคุณ
ขอแค่ลายเซ็นให้เบอร์โทรอะคิดดู
สร้างไวรัลรอบสอง
ลองเสี่ยงดูนะคะแถวๆเนี้ย
อย่าไปเชื่อครับคนนี้เขาสร้างเรื่องเก่งนะฮะ
อย่ามา
เอาเป็นว่าเราไม่มีโอกาสได้มาขึ้นแบบนี้เราก็
ไม่ต้องขอก็ทำให้
เอ๊ะเราสองคนเนี่ยนะมันยังไงนะ
ยัง